ปอกไว้แกง นี่ละจ้าประมาณนี้ละเดี๋ยวเครื่องละใกล้เสร็จแล้ว ผู้ใดตาดีผู้ใดเคลียร์ดีก็ได้ น้ำมันขึ้นแล้วมันถ่วมเห็ดละ ปอกไว้แกง ได้ผู้ละแกงเนี่ยน้ำห่วย ผู้ใดเห็นก้อนก็ได้ก้อน ไปก้อนหนาเฮาก็มีห้อยคนยางเต็มไปเบิด มันบ่คือเห็ดปลาเห็ดโคก เห็ดดินเห็ดละโงกมันล้างยากอันนี้เห็ดนี่โว้ยล้างง่ายบึดเดียว ปอกไว้แกง มันบ่คือเห็ดปลาเห็ดโคก เห็ดดินเห็ดละโงกมันล้างยากอันนี้เห็ดนี่โว้ยล้างง่ายบึดเดียว มันบ่คือเห็ดปลาเห็ดโคก เห็ดดินเห็ดละโงกมันล้างยากอันนี้เห็ดนี่โว้ยล้างง่ายบึดเดียว ผู้ใดตาดีผู้ใดเคลียร์ดีก็ได้ น้ำมันขึ้นแล้วมันถ่วมเห็ดละ มันบ่คือเห็ดปลาเห็ดโคก เห็ดดินเห็ดละโงกมันล้างยากอันนี้เห็ดนี่โว้ยล้างง่ายบึดเดียว มันล้างง่ายมันมีขี้ดินมันแข็งเห็ดอันนี้เนาะ แกงได้เลย มันบ่คือเห็ดปลาเห็ดโคก เห็ดดินเห็ดละโงกมันล้างยากอันนี้เห็ดนี่โว้ยล้างง่ายบึดเดียว รู้จักไต่ไก่บ่ ตัดขาออกดีๆล้างลวกน้ำออกน้ำหนึ่งก่อนผ่า มันล้างง่ายมันมีขี้ดินมันแข็งเห็ดอันนี้เนาะ แข็ง มันบ่คือเห็ดป่าเห็ดโคก เห็ดดินเห็ดละโงกมันล้างยากอันนี้เห็ดนี่โอ้ยล้างง่ายนิดเดียวแล้ว มันล้างง่ายมันมีขี้ดินมันแข็งเห็ดอันนี้เนาะ เอาแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงเอามาแกงกันเด้อจ้า ตัดขาเห็ดก่อน ปอกขา ยำกินมันสิได้ฟิวคือไตไก่นี่ยำกึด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  รู้จักไตไก่บ่ ตัดขาออกดีๆล้างลวกน้ำออกน้ำหนึ่งก่อนผ่า มันล้างง่ายมันมีขี้ดินมันแข็งเห็ดอันนี้เนาะ รู้จักไตไก่บ่ ตัดขาออกดีๆล้างลวกน้ำออกน้ำหนึ่งก่อนผ่า แข็ง มันบ่คือเห็ดป่าเห็ดโคก เห็ดดินเห็ดละโงกมันล้างยากอันนี้เห็ดนี่โอ้ยล้างง่ายนิดเดียวแล้วแข็ง มันบ่คือเห็ดป่าเห็ดโคก เห็ดดินเห็ดละโงกมันล้างยากอันนี้เห็ดนี่โอ้ยล้างง่ายนิดเดียวแล้ว แกงได้เลย ปอกไว้แกง ไปเก็บหลาย ไปหลายคน ก็ได้ทุกคนอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็ได้อีก หาเห็ดไว้ แกงแล้วมันสิยำดังยำกึดกึดกึดคือไตไก่เนี่ยจ้ะ ตัดขาออกขูด ขูดออกแกงไม่ลอยเลย แกงแล้วมันสิยำดังยำกึดกึดกึดคือไตไก่เนี่ยจ้ะ ได้ผู้ละแกงเนี่ยน้ำห่วย ผู้ใดเห็นก้อนก็ได้ก้อน ไปก้อนหนาเฮาก็มีห้อยคนยางเต็มไปเบิด แกงได้เลย สิแกงแล้วมันสิยำดังยำกึดกึดกึดคือไตไก่เนี่ยจ้ะ อาเฮ็ดไว้ ผู้ใดตาดีผู้ใดเคลียดีก็ได้ น้ำมันขึ้นแล้วมันถ่วมเห็ดละ ได้ผู้ละแกงเนี่ยน้ำห่วย ผู้ใดเห็นก้อนก็ได้ก้อน ไปก้อนหนาเฮาก็มีห้อยคนยางเต็มไปเบิด ตัดง่ายๆดอกน้อยๆพาต้ม ลวกน้ำถิ่มจากน้ำนึงเพราะว่ามันสิออกดำน้อยๆ นี่ละจ้าประมาณนี้ละเดี๋ยวเครื่องละใกล้เสร็จแล้ว ตัดขาออกขูดออกแกงไม่ลอยเลย มันจากไตไก่วะ ตัดขาออกดีๆล่างลวกน้ำออกน้ำหนึ่งก่อนพา ออกไว้แกง นี่ละจ้าประมาณนี้ละเดี๋ยวเครื่องละใกล้เสร็จแล้วมาเห็ดอันนี้เนาะเอาลวกน้ำออกก่อน ค่อยแกงแล้วมันสิเหลืองงามถ้าเขาบ่ลวกน้ำมันสิ ออกคำๆหน่อยนึง บาดที่นี้ ตัดง่ายๆดอกน้อยๆพาต้ม ลวกน้ำถิ่มจากน้ำนึงเพราะว่ามันสิออกดำน้อยๆมาเฮ็ดไว้ ตัดขาออกขูดออกแกงไม่ลอยเลย ล้างน้ำ น้อยเดียวก็เกลี้ยงแล้วเฮ็ดมันล้างง่ายแต่มันแข็ง ได้ผู้ละแกงเนี่ยน้ำห่วย ผู้ใดเห็นก้อนก็ได้ก้อน ไปก้อนหนาเฮาก็มีห้อยคนยางเต็มไปเบิด ยำกินมันสิได้ฟิวคือไตไก่นี่ยำกึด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  <laughs> นี่ละจ้าประมาณนี้ละเดี๋ยวเครื่องละใกล้เสร็จแล้ว แกงแล้วมันสิยำดังยำกึดกึดกึดคือไตไก่เนี่ยจ้ะ เอาแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงเอามาแกงกันเด้อจ้า ยำกินมันสิได้ feel คือไตไก่เนี่ยยำกึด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  ยำกินมันสิได้ feel คือไตไก่เนี่ยยำกึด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  อาเฮ็ดไว้ มันบ่คือเห็ดป่าเห็ดโคก เห็ดดินเห็ดละโงกมันล้างยากอันนี้เห็ดนี่โอ้ยล้างง่ายนิดเดียวแล้ว แกงแล้วมันสิยำดังยำกึดกึดกึดคือไตไก่เนี่ยจ้ะ ล้างน้ำ น้อยเดียวก็เกลี้ยงแล้วเห็ดมันล้างง่ายจ้ะมันแข็งเห็ดไว้